ครับ นี่นะแม่นะครับ นี่ครับ
โอ้ มันได้จักไก่โตมาเอง
นี่สามไก่ครับ พม่า
สามไก่แบบตีแบบได้การเลยแม่นบ่
ได้การครับ พม่าเมียบทั้งสามล่ะ
เออ
นี่ครับ คุณพ่อเพิ่นมาเบิ่งหงส์ดำครับ มาเบิ่งไข่เนาะ นี่พี่น้องครับ
โอ้ นี่บ่
ครับผม ที่รับชมกัน มากับหลานครับ นี่หลานน้อย
เออ เอาหันหน้าใส่กล้องให้เวลาเพิ่นสิออก
หันหน้าใส่กล้องนี่ครับ
เออ เพิ่นสิออกอันนี้ให้ เออ เอาไปเฮ็ดแนว ไปขอ มาขอไปเฮ็ดเป็นหน่อเป็นแนว
ครับผม
ไปทัดสายนำ ก็เลยพาหลานมา
คุณพ่อทางอุบลเนาะ คุณพ่อ เมื่อวานนี้ก็พี่น้องทางวารินมาเนาะ ทางเขมราฐมา อันนี้พี่น้องทาง
ทางน้ำยืน
น้ำยืน ทางน้ำยืนอุบลเฮามาเบิ่งครับ
มาแวะ
มาเบิ่งทายาทลูกหงส์ดำครับ ไปคุณพ่อมาทางพี้ครับ นี่ทางหน้า อยู่ทางหน้าพี้ละ
ไป เออ ก็สิได้เอาไข่นำเพิ่นละไปฟักเอาเอง
ครับผม มาเบิ่งลูกหงส์ดำของแท้แล้วครับนี่
เออ นั่นละ มันสิได้โตตนไป
สายพันธุ์ดีๆ ราคาก็
น้องนุ่งทั้งก็เก็บ
ลูกหลานเนาะ
ศักดาฟาร์มเนาะ เฮ็ดไว้เนาะ
ครับผม
พี่น้องอยู่ในประเทศไทยเอ้ย คันผู้ใดมักสายจังสโลหลังสู้หลังก็มาเอาแบ่งเอานำเพิ่นไป
สโลหลัง มักสายตีหลังก็มาแบ่งปั๊บ เพราะว่าผมก็บ่ได้เฮ็ดไก่เลี้ยงตีโดยตรง
ทางเขามาก็บ่ทันเฮ็ดดีอยู่ในเพิ่นบ่ทันรวย เพิ่นเลยบ่ทันได้เฮ็ด เพิ่นเอามอไซค์ไปรับเอา
ทางมาหน้า ยามฝนนำแน่
ธรรมดานี่ล่ะ อ่ะ ไปจับได้อยู่ หงส์ดำจับได้บ่
หงส์ดำนี่คือสิจับบ่ได้ดอกคุณพ่อ
บ่ได้เนาะ ว่าจับแต่ร้านอุ่นไทยคลิปให้นะ
โอ้ พุ่น พุ่น ทางพุ่น ใหญ่เด้อครับ เว้าถึงว่าหงส์ดำ พ่อไปเบิ่ง เบิ่งต้นเบิ่งโต
มันบ่ได้นะ บ่ได้เสียบจับไว้เนาะ
ใหญ่คัก เว้าถึงความใหญ่
ร่างกายแข็งแรงเนาะ
แข็งแรงครับ แข็งแรงสมบูรณ์ดี
เออ สามไก่ สามไก่อยู่กับเจ้าของตลอดแม่นบ่
สามไก่อยู่กับเจ้าของตลอด สามไก่สุลมดอกบ่ได้นั่น เพราะว่ามัน
เออ สร้างมัน
เพราะว่าถ้า
ลูกมันจ่ายไปก็โอเค
เฮาสิเอาออกแล้ว มันเป็นไก่บักร้อยใหญ่นะ 3 กิโลกว่า บาดทีนี้ก็เลยบ่มีคู่ ก็เลย
หาคู่ยากเนาะ
ก็เลยปลด
เออ ปลดเอาแต่ลูกแต่หลานเพิ่น
เอาแต่ลูกแต่หลานเพิ่นออกไป หงส์ดำครับผม
เออ อ่ะ โอเคแล้วล่ะ ส่ำนี้
ครับ คุณพ่อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่มาเยี่ยมยามกันเนาะคุณพ่อเนาะ เดี๋ยวก็ลง
เอาความรู้หาประสบการณ์
ให้พี่น้องเขาเบิ่งครับผม ครับ
อ่ะ